ความที่ว่าบริษัทเราพูดง่ายๆเป็นบริษัทภูธรนะฮะเพราะว่าคนก็มองว่ามันจะไปได้เหรอผมก็ค่อยๆทำไปเป็นทีละ
<laughs>
step ปรับองค์กรจากองค์กรที่เก็บข้อมูลต่างๆอยู่ในกระดาษมาเป็นองค์กรที่เป็น data driven ในระบบหรือใน system
อืม
ถ้าเราไม่สามารถที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยตรงนี้ได้เนี่ยลูกค้าก็จะไม่กล้าเข้าเข้ามาแล้วให้ข้อมูล
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่บริษัท Micro Leasing ครับปกติแล้วเรานึกถึงแพลตฟอร์มการเงินบริษัทการเงินเนี่ยเราก็จะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะแล้วเทคโนโลยีที่จะเข้ามามีส่วนช่วยในการให้สินเชื่อเนี่ยมันจะสามารถเข้ามาได้อย่างไร แล้วโดยเฉพาะบริษัท Micro Leasing ครับเป็นบริษัทที่เริ่มจากธุรกิจครอบครัวครับวันนี้ผมอยู่กับพี่บ๊อบครับพี่บ๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยครับพี่จากธุรกิจครอบครัวมาสู่ธุรกิจที่นำข้อมูลมาขับเคลื่อนการทำธุรกิจได้ยังไงฮะ
คือจริงๆธุรกิจเราเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้าง traditional นะฮะ
ครับ
เราก่อตั้งบริษัทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
อืม
นะครับ ก็มาถึงปัจจุบันก็เกือบเกือบ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งธุรกิจที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกมือสอง
ครับ
นะครับ เราก็ทำธุรกิจนี้มาตลอด ความที่ว่าเราเป็น expert ด้านนี้เราก็ค่อนข้างมีความมั่นใจว่าเรา สามารถทำธุรกิจนี้ได้ดี แต่ในช่วงที่ผมเข้ามาดู ธุรกิจนี้เนี่ยเมื่อประมาณปี สองพันสิบแปด
ครับ
ผมก็พบว่ามีคู่แข่งใหม่ๆที่ต้องการที่จะลงมาสู่ธุรกิจนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็มองว่าถ้าเราไม่ รีบปรับตัว ในเรื่องของการทำ Digital Transformation เนี่ยมันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะ สู้กับการแข่งขันในตลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้ลงมาทำในจุดนี้
อืม
ปรับองค์กรจากองค์กรที่เก็บข้อมูลต่างๆอยู่ในกระดาษเนี่ย
อืม
มาเป็นองค์กรที่เป็น data driven นะครับ คือการเอาข้อมูลมาเพื่อที่จะวิเคราะห์ ทั้งในประเด็นของเรื่องความเสี่ยง
ครับ
ต่างๆนะครับ และในประเด็นของเรื่องการต่อยอดไปสู่ธุรกิจใหม่ๆ ผมก็เลย วางแผนกับทาง ไอ ที Manager ผมนะฮะว่าผมอยากจะทำในเรื่องของวันวางพื้นฐาน
ครับ
ของระบบ Infrastructure ของเราก่อนนะครับ เนื่องจากว่า ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยเรามีแค่ห้องเซิร์ฟเวอร์แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์อยู่สองตัวซึ่ง
อืม
การทำงานต่างๆนี่มันยังเป็นเป็น manual ค่อนข้างมาก ก็เบื้องต้นเราก็ได้ partner อย่างอย่าง Nutanix ที่เราเอาเข้ามาวางในเรื่องของ
อืม
Infrastructure
ครับ
ของระบบ เซิร์ฟเวอร์ของเรา แล้วใน step ถัดไปเนี่ยผมก็อัปเกรดระบบ network ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของของ Firewall
อืม
แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นพวกไอ้ virus detection ต่างๆนะครับ เพื่อปรับปรุงเรื่องของความความปลอดภัย เพราะเท่าที่ผมดูเปรียบเทียบกับบริษัทในธุรกิจการเงินด้วยกันเนี่ย การที่ลูกค้าจะมาใช้บริการใดๆก็ตามของธุรกิจการเงินเนี่ย มันต้องมีความเชื่อมั่น ในระบบหรือใน system
อืม
ก่อน
ครับ
นะครับ เพราะลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการการเงินเนี่ยเขาต้องให้ข้อมูลกับเราค่อนข้างมาก
ครับ
และบางอย่างมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของเขาที่ถ้าเราไม่สามารถที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยตรงนี้ได้เนี่ยมันจะ
อืม
ลูกค้าก็จะไม่กล้าเข้าเข้ามาแล้วให้ข้อมูล
ครับ โอเคเราใช้ เทคโนโลยีเข้ามาทำให้เราเป็นมาตรฐานมากขึ้น Digital Transformation
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็การปรับ mindset คนนะฮะมันปรับยากไหม
ตอนช่วงช่วงที่ผมเข้ามานี่มีพนักงานประมาณไม่ถึงร้อยท่านนะฮะพอมาปุ๊บเนี่ยในช่วงที่เราต้องการที่จะเติบโตแล้วก็เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็มีการรับคนใหม่ๆเพิ่มเข้ามา
ครับ
แล้วก็ skill หนึ่งที่เราที่เราจะสอบถามตอนสัมภาษณ์ก็คือว่าเราอยากได้คนที่มี skill ด้านด้านดิจิทัล digital literacy ซึ่งในช่วงแรกๆเนี่ยก็ความที่ว่าบริษัทเรา
อืม
พูดง่ายๆเป็นบริษัทภูธรนะฮะเพราะว่าเราอยู่ที่นครปฐมแล้วก็เหมือนเป็น
<laughs>
leasing ภูธรเนี่ย
ครับ
ก็ทุกคนก็มองว่ามันจะไปได้เหรอมันจะสามารถที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เหรออะไรเงี้ยเราก็มองว่าเออโอเคเราเราจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าเราสามารถทำตรงนี้ได้
อืม ครับ
นะครับเราก็พยายาม ไป ทั้งสัมภาษณ์ทั้งไปดึงคน ผมก็ค่อยๆทำไปเป็นทีละ step ทีละ step แล้วเราก็เสริมคนใหม่เข้าไปเรื่อยๆในจังหวะที่ผมรู้สึกว่าผม success แล้วก็คือว่าเมื่อสักถ้าผมจำไม่ผิดปีที่แล้ว มีพนักงานท่านหนึ่งซึ่งอยู่กับบริษัทมาน่าจะเป็น สิบ ปี แล้วก็อายุห้าสิบ
ครับ
กว่า แล้วเขาเดินมาสอนผมว่าทำ
อืม
digital signature ในพี
อ๋อ
ดี เอฟ เนี่ยทำยังไง
ครับเซ็นเอกสารดิจิตอลออนไลน์อ่า
ผมก็เฮ้ย ใช่ใช่ใช่เขาเดินมา โอ้โอเคถ้าถ้าคนในวัยห้าสิบกว่าแล้วเขายังมาสอนผมได้นี่แปลว่าเขาเขาปรับ
ครับ
mindset เข้าไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
อืมอันหนึ่งที่คุณบ๊อบเล่าก่อนที่เราจะอัดรายการกันก็คือเรื่องของการประมูลรถสิบล้อหนึ่งในธุรกิจที่ Micro Leasing ทำก็คือเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อรถรถบรรทุกด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการประมูลรถสิบล้อมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ ถ้าเมื่อช่วงก่อนโควิดนะฮะตอนนั้นเนี่ยเวลาเรา
ครับ
มีทำธุรกิจปล่อยสินเชื่อไปแล้วถ้ามีกรณีที่ลูกค้าคืนรถมาหรืออะไรมาเนี่ยเราก็จะเอารถตรงเนี้ยมามาประมูล
อืม
ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดเนี่ยลูกค้าแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้องการที่จะมาดูรถที่หน้างานเพื่อที่จะสัมผัสรถมาฟังเสียงมาดูเครื่องยนต์ว่าเป็นยังไงนะครับแต่พอช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้
ครับ อืม
ลูกค้า ไม่หรือผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถเข้ามาดูรถได้เองเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเราก็ใช้อาศัยการถ่ายภาพแล้วก็อัพขึ้นไปใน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 โซเชียลนะฮะแล้วก็ทั้งในเรื่องของภาพในเรื่องของถ่ายวิดีโอเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูฟังเสียงเครื่องยนต์ทุกอย่างมันจะไปอยู่ในออนไลน์หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาของโควิดเป็นตัวเร่งทำให้ทั้งลูกค้าทั้งเองแล้วก็ทั้งทั้งตัวตัวผู้ประกอบการเองด้วยเนี่ยต้องปรับตัวนะฮะและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าณปัจจุบันต่อแม้จะเป็นหลังโควิดแล้วก็ตามเนี่ยคนที่มาประมูลรถก็ยังยังชินกับการใช้ระบบที่เป็นที่เป็นดิจิทัลอยู่
ครับ อืม อืมอืม ครับ ครับ อืม มันสะดวกสบายนะ
ใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นเรื่องของการการ
ครับ
e-auction ไปนะฮะ
อืม
แล้วจริงๆณปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าลูกค้ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมาใช้ช่องทางที่เป็นออนไลน์ครับ
ครับ ซึ่งจริงๆหลายคนมองว่าการใช้เทคโนโลยีเข้ามาปรับเปลี่ยนองค์กรเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันจะต้องนั่นต้องนี่ต้องไปหาคนเชี่ยวชาญ ไอ ที มามากมายแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเริ่มจากการเปลี่ยนบางอย่างที่มันแมนนวลแล้วก็ทำใช้เทคโนโลยีเข้ามาให้มันง่ายขึ้นอย่างเช่นการประมูลรถสิบล้อแบบนี้
ใช่ถูกต้องครับจริงๆมันไม่ได้ต้องต้องเป็น จ้าง ไอ ที มาเขียนแพลตฟอร์มหรืออะไรนะบางอย่างมันสามารถทำได้ง่ายๆเช่นในเรื่องของ
ครับ อืม
การเก็บข้อมูลแทนที่คุณจะเก็บลงในกระดาษคุณก็อาจจะเก็บลงในที่เขาเรียกว่าเป็น digitize ข้อมูลก่อนคือแปลงข้อมูลจากที่เป็น
ครับ
paper เนี่ยให้มันเป็นเป็นดิจิทัลเรียบร้อยแล้วจากนั้นพอเป็นตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยคุณก็มาดูเรื่องของกระบวนการหรือ
อืม
process ที่จะทำ กระบวนการให้เป็นดิจิทัล
อืม
นะฮะแล้วพอเสร็จถัดไปปุ๊บคุณถึงจะไปทำตัวที่จะเป็น digital transformation ซึ่ง Digital Transformation เนี่ยคือไม่ใช่แค่แปลงข้อมูลเป็นดิจิทัลเฉยๆ
ครับ
แต่แปลงข้อมูลเป็นดิจิทัลเพื่อสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นจากข้อมูลนั้นๆว่าคุณสามารถได้คุณค่าอะไรจากมัน
อืม
เช่น ถ้าคุณได้ข้อมูลที่บ่งบอกว่าลูกค้าในกลุ่มนี้ยังมีความต้องการแบบนี้อยู่คุณสามารถทำ
ครับ
Product อะไรไปเสิร์ฟความต้องการของลูกค้าตรงนี้ได้ไหม
อืม
หรือว่ามันเป็น จุดที่ลูกค้าอาจจะยังมองไม่ถึงก็ได้โดยเฉพาะในช่วงหลังๆเนี่ยการแข่งขันในธุรกิจมันค่อนข้างรุนแรงมาก ถ้าเราสู้ไปหรือเราลงทุนไปโดยที่ไม่เอาไม่เอาข้อมูลมา มาวิเคราะห์ก่อนเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนที่เสียเปล่า
อืม ครับ
มันทุกทุกกระสุนที่ยิงมันต้องหวังผล จริงๆ Data เรามีเยอะมากนะเพราะว่า
ครับ
ถ้าในเรื่องของ Data ที่ลูกค้ากรอกมาหรือให้มากับ Data ที่เป็นเรื่องของพฤติกรรมของเขาถ้าฝั่งสินเชื่อก็จะเรียกเป็น A score กับ B score B ก็คือ
อืม
behavior
ครับ
นะพอเอาเอาข้อมูลที่เป็น behavior ของเขามาวิเคราะห์เนี่ยเราเราจะรู้พฤติกรรมเขาแล้วว่าพฤติกรรม
พฤติกรรม
เช่นพฤติกรรมการจ่ายเงินเขาเป็นยังไงบางคนชอบจ่ายต้นเดือน
ครับ
บางคนชอบจ่ายปลายเดือน
อืม
บางคนชอบจ่ายตรงเวลา บางคนต้องรอ สักสามวันสี่วันแล้วจะให้จ่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเรารู้ behavior เขาตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาจัดลำดับของเขาได้พอเรารู้ในเรื่องของพฤติกรรมเขาเนี่ยมันทำให้ความเสี่ยงในการที่จะปล่อยสินเชื่อแล้วเป็นหนี้เสียเนี่ยมันลดลงนะฮะ
อืม ครับส่วนตัว A
A นี่คือเป็นเป็น A score ปกติก็คือการที่เขาให้ข้อมูลที่เขาให้มาเช่น
อ่า อ่า
รายได้เท่าไรบ้านอยู่ไหน
ครับ
เรื่องของ character เขาเป็นยังไงอะไรอันนี้เป็นข้อมูลที่เขาเก็บมาเบื้องต้นท
อืมี่
เราเอามาวิเคราะห์นะครับ
ครับ
ก็ต้องเอาข้อมูลทั้งสองส่วนที่เป็น
อ่า
A score กับ B score เนี่ยมามามาผสมผสานกันเพื่อที่จะ
ครับ
ลดความเสี่ยงให้กับการปล่อยสินเชื่อ
อืมพอเราเอาเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ไงครับอะไรคือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะ
นะครับ โอ้หลายจุดเลยฮะสำคัญที่สุดเลยนะปัจจุบันก็คือเรื่องของ Cyber Security เรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล ข้อมูลหนึ่งก็คือข้อมูลที่เราเก็บมาจากลูกค้าเนี่ย ถ้าตาม พี ดี พี เอ คือเราต้องขอ consent ก่อนใช่ไหม
ครับ
บางคนเข้าใจว่าการที่ลูกค้าให้ข้อมูลเราแล้วขอ consent เสร็จลูกค้าให้ consent คือจบ จริงๆมันยังไม่จบตรงนั้นนะฮะเพราะว่า พี ดี พี เอ มันคือ Personal Data Protection
อืม
คือที่เน้นคือเรื่อง protection
ครับ
ว่าเราคุ้มครองข้อมูลเขาให้ปลอดภัยเพียงพอหรือยัง
อืม
แล้วพอเราปกป้องข้อมูลเราดีแล้วเนี่ย มันมาจากจุดที่พนักงานเราเองหรือเปล่าเอาข้อมูลรั่วไหลออกไปทางช่องทางต่างๆเราก็เลย
อืม
ยังมีการทำในเรื่องของ Data Leak Protection
ครับ
ซึ่งเราจะ detect ได้ว่าเป็นเป็น
หลุดมาจากตรงไหน
ถ้ามันมีการรั่วไหลของข้อมูลเนี่ยมันรั่วไหลไปในช่องทางไหน
ครับ
ยิ่งณปัจจุบันบางคนใช้เรื่องของโซเชียลมีเดียมีการ Copy หรือขึ้นคลาวด์หรืออะไรเนี่ยมันมีช่องทางให้ออกเยอะมาก
อืม ครับ
ถ้าเราไม่สามารถ detect ได้มันก็จะเป็นความเสี่ยงอีกจุดหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ความเสี่ยงเรื่อง Cyber Security ผมมองว่าเป็นจุดที่ ทุกๆบริษัทต้องให้ความสำคัญ
ครับ
นะครับ
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าพูดถึงโจรในโลกไซเบอร์เนี่ยโจรในโลกความเป็นจริงเขาก็จะรอวันที่เราเผลอแล้วก็แอบงัดเข้าบ้านเราแต่โจรในโลกออนไลน์เนี่ยเขารอทุกวินาทีทุกวันเข้ามาแล้วเราเผลออีกเขาก็เข้ามาอีก
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่
เออ
คือถ้าไปดู ถ้าไปดู log
ครับ
log ของ firewall ผมนะจะเห็นว่าไอ้ คนที่เขายิงเข้ามาเพื่อจะเจาะระบบเราเนี่ยมาบางทีวันเป็นแสนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของการ
อืม
ป้องกันเนี่ยยังไงเราก็ต้องต้องต้องมั่นใจว่าระบบที่เราใช้แล้วก็เรื่องของการการ มีระบบ firewall หรืออะไรที่มันผมไม่ได้มี firewall ชั้นเดียวผมต้องซ้อนสองชั้นสามชั้นแล้วก็
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการ monitoring ที่มันต้องณปัจจุบันเนี่ยหลายๆบริษัทก็เอาเรื่องของ
อืม
เอ ไอ เข้ามาวิเคราะห์เรื่องของ
ครับ
traffic ตรงนี้เพราะว่า traffic มันมาเยอะแล้วมันหลากหลายมากแล้วมันมาหลายรูปแบบ
อืม
บางทีเอาการเอาคนมานั่งมอนิเตอร์เนี่ยบางทีมันไม่ไม่ทันต่อเหตุการณ์แล้วแล้วณปัจจุบันมันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ครอบคลุมอืม
ที่มัน run ตลอดเวลาก็มีการเอาเอาเทคโนโลยีที่เป็น
ครับ
เอ ไอ เข้ามาด้วยนะครับ
อืมโอเคโอเคแหละเทคโนโลยีเป็นโอกาสสำหรับหลายๆธุรกิจแต่ก็ยังมีภัยคุกคามจากโลกภายนอกอีกเยอะแยะเลย
ใช่ อืม
นะครับสุดท้ายพี่บ๊อบมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมฮะ
ถ้าจะฝากก็จะเป็นเรื่องของ อย่างที่บอกก็คือเรื่อง Cyber Security ก็เป็นจุดหนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องของการที่เราให้ความสำคัญกับกับกับความปลอดภัยของข้อมูลอันนี้อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ของณปัจจุบันและในอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ บริษัทต่างๆ โดยเฉพาะภาคการเงินนะมันก็ต้องอยู่ภายใต้ regulation หรือภายใต้การกำกับ
ครับ
ทั้งของธนาคารแห่งประเทศไทยเองทั้งของกลตเองก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้บริการก็พยายาม มีความระมัดระวังแล้วก็ดู พยายามหาบริการที่มันมีความน่าเชื่อถือแล้วก็ณปัจจุบันนี้ข้อมูลต่างๆมันค่อนข้างเปิดเผยนะคุณเข้าไปสามารถที่จะไป search ดูในเน็ตได้หรืออะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ให้ความสำคัญนะครับ
ครับ ได้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บ๊อบมากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณมากเลยครับ
นะ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับ